สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอแนะนำเครื่องกาแฟรุ่นใหม่ของทาง Coffee Press นะครับ เป็น Coffee Press Multi Plus Model ตัวนี้นั่นเองครับ โดย Coffee Press Multi Plus Model ตัวนี้ครับ จะเป็นเหมือนกับบาริสต้าส่วนตัวของคุณได้เลยครับ ตัวนี้ครับถูกพัฒนาซอฟต์แวร์มาให้ฉลาดขึ้น สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือหน้าจอ แอล อี ดี Touch Screen สีตรงนี้ครับ โดยที่ว่าคุณสามารถที่จะสัมผัสเมนูที่คุณต้องการได้ถึง สิบหก เมนูด้วยกันครับ และยังมีเมนูภาษาไทยนะครับทำให้คุณสามารถใช้งานได้อย่างง่ายๆเลยครับ โดยที่ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับผ่านมาตรฐาน ที วี Thailand และ ไอ เอส โอ เรียบร้อยครับผม และทางเรายังมีการรับประกันให้อีกครับ เรามาเริ่มจากเมนูกาแฟดำกันนะครับ ในเมนูกาแฟดำเมนูที่คลาสสิกที่สุดก็คงจะเป็นเมนูเอสเปรสโซ่ใช่ไหมครับ เราเพียงแค่กดเลือกเอสเปรสโซ่ครับ ตัวเครื่องจะทำงานให้โดยอัตโนมัติครับ เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูเอสเปรสโซ่แล้วครับ สำหรับเมนูกาแฟนมเนี่ยครับ หลายคนก็คงจะโปรดปรานเมนูอย่างเช่นลาเต้หรือคาปูชิโน่นะครับ เราลองมาดูวิธีการทำเมนูคาปูชิโน่กันครับ ตอนนี้นะครับตัวเครื่องเริ่มจากการ steam ฟองนมลงมานะครับ จะได้โฟมนมที่ละเอียดนุ่มครับผม หลังจากนั้นจะเริ่มเป็นการกลั่นกาแฟนะครับ เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูคาปูชิโน่ที่มีฟองนมเนียนนุ่มอร่อยแล้วครับ จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่า Coffee Press Multi Plus รุ่นนี้แหละครับ ที่สามารถทำกาแฟสดได้อย่างง่ายๆ พร้อมจะเป็นบาริสต้าส่วนตัวให้คุณในทุกวันทุกโอกาสทั้งที่บ้าน สำนักงาน ร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งโชว์รูมของคุณครับ